น้องเขาอะมีวินัยในการใช้ แล้วก็เหมือนเขาเปิดใจใช้ของ กรดอะมิโนเวิร์นเพนไกโกซานแล้วก็ ของหญิงเกษตรนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ
ครับ
ว่าสวนสมบูรณ์นะคะ
ก่อนที่เราจะเจอกับคู่หูเนี่ยตอนนั้นทุเรียนเราอายุกี่ปีครับ
ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีกว่าแล้ว
ค่ะไม่ถึง4 ปี
ไม่ถึง4 ปีนะครับ
ไม่ถึง4 ปีเกือบจะแล้ว
เกือบแล้วนะครับ
จ้ะ
ตอนนั้นน่ะเรานำมาบำรุงเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ต้นใบแล้วก็มันมีที่ป่วยบ้างเหมือนต้นมูซังคิงตอนนั้นนะมันก็ป่วย
ครับ
ค่ะ
แต่หลังจากใช้คู่หูนี่ก็ดูมันงอกเนื้อใหม่ออกมาแล้วนะ
โอ
โอ้
้
นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับว่าส่วนหนึ่งในการที่เรามาดูแลรักษาต้นป่วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเราใช้เคมีมาก่อนไหมครับหรือยังไงที่สวนของเรา
ใช้เคมีบ้างชีวภาพบ้างปนกันค่ะผสมกันไป
ผสมกันไป อ๋อ
ค่ะ
พอมาใช้แล้วสิ่งที่เราเห็นแปลกแตกต่างกับที่เราเคยใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งอินทรีย์อะไรมาต่างๆตอนนี้เรามาใช้เฉพาะคู่หูนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนมิถุนายน67ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่ามูซังคิงเกิดมีการที่เรียกว่าอาการป่วยดีขึ้นมา
ค่ะ
และส่วนอื่นๆของในสวนทุเรียนของเราเนี่ย
มันมีเนื้องอกใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ
นอกจากเนื้องอกใหม่แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ก็ต้นก็สมบูรณ์ต้นก็ขยายโตใบใหญ่ใบเขียวเข้มต้นมันสมบูรณ์ขึ้นเยอะจากต้นนี้
เนี่ย ครับ
สมบูรณ์ขึ้นเยอะมากเลยต้นนี้ต้นใหญ่เนี้ย
โอ้
นะ
นี่ต้นใหญ่นี่มัน